ได้ท่าติดตามนะคะว่าน้องสิใหญ่อีกจักเดือน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้พาทุกคนมาอยู่โคกแล้ว ไปซื้อปลามาแล้วนะคะทุกคน ใครอยากว่าไปย้อนคลิปเบิ่งได้นะคะ วันนี้จะมาปล่อยปลาลงกระชังนะคะทุกคน กระชังที่เฮาเฮ็ดไว้แล้วตรงพุ้นนะคะ แล้วก็กำลังสิเฮ็ดอีกกระชังหนึ่งตรงนี้นะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนท่าติดตาม เดี๋ยวเฮาไปปล่อยปลากันค่ะ ปลารวมกับปลาบึกเดี๋ยวจะปล่อยลง เอา จีดุยก็จะทำอะไร ลงด้วยบ่ ทุกคนเห็นงูด้วย
ดำ ดำเหลือง
เวฟเอาไปนู่นเลย เอาไป
นี่เขาจะปล่อยปลารวมนะคะทุกคน รวมทุกปลา
โอ้ ไปแล้ว
เขาก็บอกน้ำรีรอรีรอใส่มันซะก่อน ทุกคนมาค่ะ ปล่อยปลาบึกนะคะ ปลาบึกนี่สามตัว 100 เป็นแถมตัวนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยน้องลง
รถน่ะสองอันน่ะ
ไป น้องน่าจะไปเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปปล่อยปลาในกระชังค่ะทุกคน
เอาหมากจกมา นุ่นเอาจกมา
โอ้ จีดุยลงก่อนแล้ว
เดี๋ยวนุ่นต้องเอาตัดตรงนั้นด้วยเด้อ
วันนี้เราก็ทำกระชังเพิ่มอีกหนึ่ง
เดี๋ยวนุ่นก็ลงมาลูก
มื้อแต่ละเดย์ ภารกิจ ภารกิจแต่ละวันเสาร์อาทิตย์นั้นนะคะ มาโคกนะคะทุกคน มาปลาเข็งหรือปลาหมอนะคะ โอ้ย โตๆ เด้อลูกเด้อ ไปแล้วค่ะทุกคน เรียบร้อย มันมานะคะ เข่ง ส่วนตรงนี้ที่กำลังเอ็ดอยู่ก็คือจะเป็นปลาดุกนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวไปจะปล่อยปลาดุกค่ะ ภารกิจเด็กส่งจอบ <laughs> นะคะทุกคน ปล่อยปลาดุกค่ะทุกคน ปลาดุกใส่กระชังตัวนี้นะคะ
มีจอตะเล็ดขาปัดเบาๆ
ค่ะทุกคนนะคะ บรรยากาศนะคะที่เอาปลามาลงนะคะ วันนี้มีทั้งปลาเข็งนะคะ แล้วก็ปลาดุกนะคะ แล้วก็ปลารวมนะ ที่ปลารวมมันจะมีหลายปลาเลย ลงไปบ่อใหญ่กับปลาบึกเนาะ ส่วนกระชังสองอันนี้เป็นปลาดุกกับปลาเข็งนะคะ ทุกคนได้ท่าติดตามนะคะว่าน้องสิใหญ่อีกจักเดือนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเลยค่ะ มื้อนี้ก็ลงแล้ว แล้วกระชังก็จะประมาณนี้ แต่อาจจะมีปรับระดับอีหยังก็ให้ทุกคนท่าติดตามไปเรื่อยนะคะ มื้อนี้เลยเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ จะได้อีหลาก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจสีนุ่นสาวไทยด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยว่าปลาเราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ปลาดุกเราปล่อย 700 ตัวนะคะ ส่วนปลาเข็ง 500 ตัวนะคะ ทุกคนให้ท่าเบิ่งนะคะ รอเลี้ยงออนไลน์ซอยอีหลาเด้อนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย